ค่ะ หลังจากฝนตกมา สองสาม วันนะคะ โคโลก็สดชื่นขึ้นนะคะ ไม่แบบว่าแห้งไปนะคะ จนแบบว่าคอตกแล้วก็ใบห่อนะคะ วันนี้จะขอมาอัปเดตนะคะ เจ้าตัว เอ่อ Red Eye นะคะ
Colocasia Red Eye Gecko นะคะ
นี่ เจ้าตัวนี้คือตัวที่กลายมาจากเจ้าตัวเลมอนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว reverse นะคะ ก็คือสีสีเหลืองเหลืองอะ เหลืองอ่อนอาจจะเยอะกว่าแบบนี้นะคะ อ่า เลี้ยงไว้ด้วยกันเลยนะคะ เพราะบางทีอ่ะ red eye บางทีมันก็หลุดแบบเนี่ยเนี่ย หลุดแบบออกมาตีดนึงแบบนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาต่อ หลังจากที่เราเอาออกมาจากเอ่อการเลี้ยงร่มๆนะคะ การเลี้ยงร่มนะคะ มันจะเกิดปัญหาคือเนี่ยค่ะ มันชอบยืด ยืดหาแสงยืดมากนะคะ ยืดสูงอย่างกับต้นมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ ก้านใบโอนเอ็นไปทั่วเลยนะคะ โดนลมนิดหนึ่งก็ล้มคอพับคอเพือกไปหมดเลยนะคะ แต่นี่ค่ะหลังจากที่เรานะคะ เอาน้องนะคะมาอยู่ ที่แดดแบบนี้เลยนี่โล่งแจ้งแดดร้อยล้านของประเทศไทยนะคะ น้องนางนะคะ ก็เติบโตแข็งแรงใบใหญ่ขึ้นนะคะ จากที่เลี้ยงโอ้ยเลี้ยงยังไงก็ไม่ใบใหญ่นะคะ ใบอยู่แค่อย่างเงี้ยนะคะ สูงอย่างเดียวเป็นถั่วงอกแต่ใบแค่นี้นะคะกลับกลายเป็นเนี่ยนะคะ ทรงน้องได้นะคะแล้วใบน้องใหญ่ขึ้น เอ่อ มีใบใหม่ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ แล้วก็ทนแสงทนแดดได้ค่ะ ทนแดดได้แน่นอนนะคะ ทีนี้การที่เราเอาน้องไว้แดดแบบนี้นะคะ ข้อเสียมีค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบดินเนาะ เราเลี้ยงแบบแห้งนะคะ ข้อเสียก็คือบางทีถ้าเราลืมมารดน้ำตอนเช้านะคะ หรือตอนเย็นนะคะ น้องเขาจะ ใบห่ออย่างนี้เลย แล้วก็คอพับแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่ถึง เพราะฉะนั้นนะคะ จะเมษาแล้วเนาะ จริงๆแล้วมีนา มันก็ร้อนมากแล้วแหละ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แล้วหาวัสดุคลุมดินนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นจะฟางก็ได้ ใบไม้ก็ได้นะคะ หรือพวก มะพร้าวสับนะคะ ไว้ด้านบนก็ได้ตามแต่ทุกคนสะดวกนะคะ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มแบบนี้นะคะ ทุกคนชุ่มแบบอย่างนี้แฉะเลย แต่อันนี้คือฝนมันตกนะคะ มันก็จะได้ชุ่มประมาณนี้นะคะ น้ำเขานะคะก็จะไปอยู่ข้างในเนาะ คือถ้าวัสดุปลูกให้แบบว่ามีความแบบอุ้มน้ำได้หน่อยก็คืออาจจะต้องมีเนื้อดินด้วย หรือว่าใส่พีทมอสลงไปนะคะ หรือขุยมะพร้าวนะคะ ให้มันได้อุ้มดินได้นะคะ อุ้มอุ้มน้ำได้นะคะ เพราะว่าโคโลเคเชียนะคะ เขาแบบ ชอบน้ำนะคะ ชอบแบบความชื้นแฉะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งว่ามันชอบความชื้นแฉะประมาณไหน นี่ค่ะ ความชื้นแฉะก็เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย โดยส่วนตัวเราว่าบอนนานะคะ พวกบอนนาไทยบอนนาญี่ปุ่นเนี้ย เราคิดว่าถ้าเลี้ยงแบบแบบน้ำนะคะ แบบแบบดินหนงดินเหนียวน้ำอย่างเงี้ยบอนนางามมากนี่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเลี้ยงโคโลนะคะ แล้วเลี้ยงแบบเอ่อบกเนาะแบบแห้งอย่างเงี้ยค่ะรดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ ช่วงเช้านะคะ บางท่านนะคะก็เหมือนจะมาสเปรย์ให้หรือลดให้อีกในช่วงแบบว่าช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะว่าบางทีเอ่อมันร้อนจัดจริงๆแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเช็คน้ำน้องด้วยนะคะว่า น้ำน้องข้างในเนี่ยมันยังแห้งอยู่หรือเปล่ามันแห้งไหมนะคะ ถ้าแห้งเราก็ต้องเติมลงไปนะคะ เพื่อนๆทุกคนอ่าปุ๋ยนะคะสำหรับโคโลนะคะ หลายๆส่วนก็มีวิธีแตกต่างกันนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูนะคะ ขี้แพะนะคะ ไส้เดือนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครนะคะในพื้นที่มีตัวไหนแล้วราคาไม่ได้แพงนะคะ ราคาไม่ได้สูงก็ใช้ตัวนั้นเอานะคะอ่าวันนี้พามาอัปเดตนะคะ เจ้าตัวพวกโคโลเคเชียที่เราเอามาเลี้ยงไว้ข้างนอกนะคะอ่ะอย่างมิลกี้เวย์เนี่ยนะคะ ก็เลี้ยงแดดร้อนนะคะ ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ มันชะลูดชะลูดเป็นต้นตาลเลยดูสิคะ ทรงไม่ดีเลยนะคะ เนี่ยแต่ไม่ได้ตัดเพราะว่าใบไม่ได้เสียมากนะคะ ก็เลยเออไม่ได้ตัดนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ค่ะฟาโลที่ตอนนั้นต้นกระจืดหนึ่งนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ แดดร้อยได้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วทุกคนอ๋อโอเคอยู่นะคะ นี่ดูสิค่ะ หน้างอคอหักกันนะคะ นี่นี่ตัวนี้หน้างอคอหักไปแล้วนะคะ แดดร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ โตเร็วมาก พวกนี้คืออ่าเป็นเอ่อปลายไหลนะคะ ที่แบบยังไม่ได้แบบ ออกเป็นต้นสูงเลยนะคะไปก็เอามาเนี่ยเสียบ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 ไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็โตขึ้นมาแล้วก็สองอาทิตย์กว่าๆนะคะ โตไวมากนะคะอ่าใครรู้สึกว่าเลี้ยงโคโลแล้วไม่ค่อยเติบโตนะคะ ลองขยับน้องนะคะ ให้มาอยู่แสงที่มากขึ้นนะคะ นะคะ น้องต้องการแสงเยอะนะคะ ทุกคนแสงทั้งวันแสงเยอะมากๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ รดน้ำน้องให้ชุ่มด้วยนะคะ ถ้าภาคไหนพื้นที่บ้านของเพื่อนๆยังไม่ฝนฝนยังไม่ตกเนาะแต่ของที่นี่นะคะ ฝนมันเอ่อสองสามวันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นความแฮปปี้หลังจากที่มันร้อนมากมาเป็นแบบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ